สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ เอ้า สวัสดีครับป้าตุง
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย แซม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
เปิดบ่อใหม่อีกแล้ว
โอ้
โอ้ บ่อเก่า ไม่ใช่บ่อใหม่ครับ บ่อเก่า ขุดสระเก่าครับ
ได้ปลาไหล พ่อลองจับเด้อ
ผลักเลย ผลักเลย อยากได้กะเด็ดเอา
ได้ปลาไหล
ฮะ
นั่นหา จ้องปลาไหล
จ้องปลาไหล เอาไปให้ปู่
ฮะ
เอาไปทำความดี เอาไปให้ปู่
บ่แม่น บ่มีไผเฮ็ดได้อยู่บ้าน เอาไปให้ปู่เฮ็ดแล้วเอามากิน
บ่
แม่น
โอ้ เป็นจังซั่น
จ้องหาปลาไหล มาคักได้เพิ่น
เป็นแบบนั้นแม่นบ่
แม่น
สุดยอดเลยว่ะ หัวสมองนี่ อัจฉริยะสมองกลนะครับ
อัจฉริยะสมองกล
อัจฉริยะสมองกล เปิดบ่อใหม่ครับ บ่อที่ขุดเมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยังว่าบ่อเก่า
เออ บ่อเก่า เปิดบ่อเก่า <laughs> ขอโทษครับ ที่ใหม่ ย้ายที่ใหม่ ย้ายที่ใหม่
อ๋อ ย้ายที่ใหม่เออ
แม่น
จังซี่คืออยู่
เออ
เปิดบ่อใหม่เพิ่นว่า
ย้ายที่ใหม่ โอ้ย เป็นตาขุดเข้าบ่น้อนี่ เรามาลุ้นกันว่าจะมีปลาไหลหรือเปล่าครับ โอ้ มี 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 มี
โอ้ นั่น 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 ลงไป ลงไป
มันน้อยเพิด
ลงไป
มันมีลูก มันต้องมีแม่
แม่นบ่
เออ เดี๋ยวแม่มัน
รถไหวแล้ว รถไหวแล้ว จะเตรียมโดดแล้ว
นี่ครับ นี่คือตัวกินปลาไหลครับ
เตรียมโหลดแล้ว
เขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวที่กินปลาไหลอะ
นี่ อย่า อย่า จ้องอย่างเดียวเลย ตัวที่กินปลา เออ นั่น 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 นั่นปลา
ไป
ปลา ปลา
ปลายัง
โอ้ จก จก นั่นแหละ นั่นแหละ
หายแล้ว มิดจัด โอ้ย เป็นตาขุดบ่เข้าแท้ลูกคู่บา <laughs> ไม่ได้ขุดไม่เข้าแล้วนี่
ตรงนี้จ้องปลาไหลอย่างเดียวนะ แต่ไม่กล้าโดดครับ ไม่กล้าลง
ข้างล่างน่าจะเป็นดินดานนะครับ นี่ขุดยากนะครับ ดินตัวนี้ เดี๋ยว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 โอ้ ตกเด้อตกเด้อ โอ้ยเป็นตะเสียวแต่ว่า ปันแน่ปันแน่
เดี๋ยวโซโต๊ะก่อน
ว่ามันยืดออกแล้วเนาะโซเนาะ
เหมือนสปริง
สปริงหนามันอ่อนเออ
อ๋อ
โอ้ยเสียวเว้ย กันตกนี่เมื่อยเลย
บอกโจ๊ก คันเอาขี้ตมไปทิ้งนี่เอาใส่ขั้นขาวไว้เด้อ
บ่
แต่คนได้หลาย
โอ้ยถวายครูถวายครู <laughs> เดี๋ยวเราถวายครูก่อนครับ
อย่างนั้นถวายครู
ครับ ก็จะได้ใช้ดำเข้ากับถวายครูก่อน
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
โอ้ยเสียวโซ่ตกครับเมื่อกี้
ก็ เดี๋ยวรถใจสั้น
สงสัยจะขุดถอยแล้วมั้ง
ขุดถอยมานี่วะแล้วก็ ลงนี่ แล้วโคลน
ผมก็ปัดไปกองไว้ก่อน มันล้วงใส่นั่นเลยไม่ได้ต้องทำพิธีก่อนครับ ล้วงใส่ดำยังไม่ได้ ครับต้องทำพิธีก่อน
ทำพิธี
ครับไหว้ครูก่อน
ตักแล้วตักแล้ว นี่
จะตัวเล็กครับ
ฮะ
ตัว
ไอ้เต็มเลย
ประเดิมเที่ยวแรกครับ
อ๋ออันนี้กดไปให้มันได้ระดับนี้ก่อนวะ
ครับ รอชมครับรอชม
เราต้องเรียนรู้กับคนขับแมคโครครับในอนาคตเราก็จะขับเองแล้ว เพราะว่า กำลังเรียนรู้อยู่ อันนี้เจมิมว่าขุดถูกไหม แบบเนี้ยเขาวางแผนแบบไหนเนี่ย
เขาก็จะเปิดถอยหลังครับ
อธิบายให้ฟังหน่อย ให้รถลงข้างล่าง
ใช่ครับ แล้วเขาจะให้รถถอยลงมาเรื่อยๆเขาก็อยู่ข้างบน
คิดว่ามันจะได้ทำได้ไหมแบบนี้
ฮะ
ทำได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าดินข้างล่างแข็งมากเลย
ไม่ยัง
เลยไปหันน้อยนึงแล้วก็ผมก็ผมมาหาต้นยางนั่นน่ะจัก
ครับ
บ่ให้ผมมาหาต้นยาง
ครับครับ
ต้นยางนะ
จัดไปครับ นี่ครับเห็นไหมเกาแล้ว เกาแล้วจะให้รถลงไปข้างล่างแล้ว ใช่ไหม
เอ็กไปก่อนเลย ตามในหน้าไป เนี่ยตามคันนี้ไป ไม่ตลกเลย แอดมาหลอก แอดล็อก
ส่วนงานที่นู่นก็น่าจะประมาณ200เที่ยวนะครับ
ที่ไหน
200เที่ยวเราที่นู่นอะที่เราวิ่งอะ200เที่ยวเราวิ่งกันที่2วันครึ่งเนาะ
ใช่
2วันกับอีกตอนเช้าหนึ่งนะครับประมาณ2ชั่วโมง เพราะว่า
เพราะ
เราเรื่อยๆ
เราเฉม
<laughs> เพราะเรารอตอนนี้รออะไรนะ Super XM
ซุปเปอร์อีกพรุ่งนี้ครับ
เพราะว่า
พรุ่งนี้เราแจ้งเกิด
หวยออก พรุ่งนี้ครับ ป้าบอกว่าป้าตุ้งบอกว่า รางวัลที่หนึ่งนี่ไม่ต้อง
แจ้งเกิดพรุ่งนี้ครับ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยใช่ไหม
ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยครับ
จะพาผมไปอารยะเลย ตัวนะอาระเอ้ย
อริยะไม่ใช่อะไร
อ๋ออารยะ <laughs>
จัดเต็มกล่องเลยครับ ของเรามาตรฐานอยู่แล้ว
เย้
เอาดูก็ใส่ว่ะ ไม่เต็มห้ามออกครับ
อ๋อ เที่ยวแรก ใส่เยอะๆหน่อย
ตัวแรกแหกหมัน
บ้านนี้เรายังไม่เคยมาวิ่งเนาะ
ยังครับครั้งแรกในชีวิต
เรามาประเดิมครับเรามาประเดิม โอ้สวยงามช่างเขียวไม่เยอะนะ
เยอะครับเยอะ
ไม่เยอะ เพราะว่าเราเป็นงานเหมา
เราต้องโฆษณาว่าเยอะครับ
ฮะ
ต้องโฆษณาว่าเยอะ
ว้ายไม่ไหวครับ เดี๋ยว
ถอยถอยถอย โอ้
โอ้
ความรู้สึกช้าเนอะเนี่ย
<laughs>
ช้ามาก
มันไม่ทันนะครับมันช้ามันใส่เกียร์ไม่ทัน มันมัวแต่ตกตะลึงตึงตังครับ พุ่งไปเลย ทำโลบๆอะไม่ขึ้นดอก เป็นดินทรายเนาะ
อ๋อไม่ท่ายเธออย่างไม่เข้าใจ
เราจะให้แมคโครไปแต่ง ให้มันพุ่งไปเลย
ใช่ไหม
เออพุ่งเลย ทำโลบๆอะมันไม่ขึ้นดอกดินทรายอะ ไม่ขึ้นครับ นี่เอาตัวนี้ไปใส่นี่
โอ้ยนี่ออกบอก
กูเชะเอานี่ไปใส่ มันเป็นทรายไหลมานะครับ จะเอาหัวซีรีส์แคบบอก <laughs> โอ้ย หัวเป็น เปลี่ยนเป็นแคปนะ
โอ้ ก็อยู่อะไร
ฮะ ได้นี่รึงเลย
เออ ได้นี่รึง
ได้นู่นรึงจะนับ เติม
กรอบ กรอบ
เออ นู่นเหย รู้เลย บึ๊บ
รู้ รู้ โอ้
ฮะ ยายสระตัวเราเริ่ม
ไม่ใช่เหรอ
ไปไม่ได้ เราจะไป แมคโครก็มีไหม
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ